นี่ฟิลนี้ปึ้งอ่ะวางแขนโอ้แล้วก็วาง iPad ตรงนี้ดีดีมากเลยไอ้เจ้าตัววางหลังนี่ครับมันก็มีพื้นที่ที่กว้างเนาะมันก็วางได้หลายอย่างอะวางหนังสือก็ได้วางแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กก็ได้นะคือถ้าหากใช้ไปเนี่ยแล้วไม่พอใจภายในเจ็ดวันก็สามารถส่งคืนสินค้าแบบสมบูรณ์นะครับส่งคืนได้เลยเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ้อเห็นด้วยปุ๊บแล้วก็เป็นโค้งแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมฟิลครับรีวิววันนี้ขอเสนอไอเทมที่ตอบโจทย์สำหรับทุกๆสไตล์ของคนยุคใหม่เซตหมอนอ่านหนังสือ SitWell แบรนด์ Chowa จากประเทศเกาหลีครับ คือเวลาเรานั่งทำงานบนโต๊ะเนี่ยเราก็เมื่อยแล้วเราก็ย้ายไปที่โซฟาเพื่อไปเล่นเกมเพื่อไปอ่านหนังสือจากนั้นก็ไหลต่อมาที่เตียงแล้วผลสุดท้ายก็คือหลับซึ่งจริงๆเราไม่อยากหลับกลางวันขนาดนั้นเพราะทำให้กลางคืนเราไม่นอนหรือถ้าจะนั่งชันตัวหรือแบบเอาหมอนมาพิงๆมันก็จะแบบไม่ฟินแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าเท้าคางเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวฟิลเลอร์ที่คางมันจะยุบซึ่งจริงๆมันมันไม่มันไม่ยุบขนาดนั้นหรอกนั่งอยู่บนโซฟาไม่นานก็จะต้องไหลนอนตลอดนั่งอยู่บนเตียงไม่ฟินเลยแล้วก็แบบทำงานไม่ค่อยสะดวกไม่มีประสิทธิภาพมันโฟกัสไม่ได้อะอ่านหนังสือก็ไม่ยาวไม่สบายไม่ถูกหลักปวดหลังใครมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันขอเสนอสิ่งนี้ครับ เซตหมอนอ่านหนังสือ SitWell จากแบรนด์ Chowa เอาจริงๆมันคืออันนี้อันนี้คือกล่องเป็นหมอนจากแบรนด์ประเทศเกาหลีนะครับกล่องเล็กๆแบบนี้พอแกะออกมาเนี่ยเขาก็จะฟูออกมาตอนแรกที่เขามาส่งเนี่ยคิดว่าพี่คนส่งของมาส่งให้ผิดเพราะว่าไอ้เต้าตัวที่มันโฆษณาเนี่ยคือมันใหญ่แบบนี้แต่พอมาส่งปุ๊บกล่องเหลือเท่านี้ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่แต่พอแกะออกมาปุ๊บอ๋อใช่จริงๆด้วยในเซ็ตกล่องเนี่ยครับจะมีอยู่สองชิ้นมีตัวหมอนพิงหลังกับตัวที่วางอ่านหนังสือแบบนี้นะครับจะเป็นสีเทาแกรมๆนะครับน่าจะเหมาะกับทุกสไตล์การแต่งห้องเลยตัวหมอนทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็น Hyper Memory Foam นะครับส่วนตัวปลอกหมอนจะเป็น Snow Max สัมผัสก็จะเย็นๆแล้วก็สบายผิวขนาดจะขึ้นให้ตามนี้นะครับหมอนอ่านหนังสือ หกสิบเอ็ดคูณสามสิบหกคูณยี่สิบเก้าเซนติเมตรหมอนพิงหลัง ห้าสิบเอ็ดคูณสี่สิบสองคูณยี่สิบหกจุดห้าเซนติเมตรครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เผื่อว่าจะเอาไปวัด Drymatic แล้วก็แบบอ่ะเหมาะไหมอะไรอย่างงี้จะเอาไปวางบนโซฟาบนพื้นหรือว่าบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยวางได้หมดเลยนะครับไอตัวพิงหลังมาเนี่ยมันสบายมากมันแบบออกแบบมา support หลังนั่นแหละอ่าใช้งานได้หลายแบบมากเลยครับใช้อ่านหนังสือได้ใช้ทำงานได้สบายไม่ปวดหลังตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นเวลานานๆนะครับหรือว่าใครอยากจะนั่งทำคอมเป็นเวลานานๆก็ได้นะครับก็ตอบโจทย์เหมือนกันคือมันนั่งได้นานขึ้นรองรับตรงแขนแล้วก็ตรงหลังนะครับตามหลักสรีระศาสตร์มีช่องเก็บของตรงที่วางแขนแบบนี้ด้วยใส่ของได้แบบนี้อย่างจึ้งวัสดุอย่างที่บอกไปเลยนะครับเป็น Hyper Memory Foam ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองรับกับแขนรองรับกับหลังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเมื่อกี้พูดรอเรือหลังแขนอะไรแบบแบบนี้สลับกันตอนที่เอาหมอนธรรมดาที่เราหนุนหัวเนี่ยมาหนุนหลังแบบนี้แล้วก็มาดูหนังอะไรเงี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มาหนุนหลังเนาะมันก็เลยแบบมีท่าบิดบ้างไม่สบายบ้างแล้วก็หมอนเราก็เสียรูปทรงบ้างแล้วก็ไม่ได้ฟินเท่านี้นะครับอันนี้ก็คือเขาจะออกแบบมาสำหรับการรองหลังเรามาแล้วคือเขาคิดมาแล้วนั่นแหละไอช่องเก็บของข้างๆเนี้ยมันแบบตอบโจทย์คนเป็น โอ ซี ดี อย่างเราสุดๆเลยอะคือทุกอย่างมันต้อง ก็ไม่เชิงว่าเป๊ะแต่มันก็แบบอาจจะอยากให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยแม้จะในช่วงเวลาสั้นๆก็ตามเป็นช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวก็อยากให้มันแบบอันนี้มันต้องอยู่ตรงนี้อันนั้นมันต้องอยู่ตรงนั้นนะ โอ ซี ดี แบบนิดๆเออแม้จะเป็นเวลาชั่วคราวก็ตามแต่ก็อยากให้มันเป๊ะก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับตอบโจทย์ในทุกๆกิจกรรมเลยคือนอกจากแบบเออจะเอาไว้ลองอ่านหนังสือได้แล้วเนี่ยไอตัววางหลังของเขาเนี่ยครับอาจจะเอาไว้วางพิงเนาะเวลาอาจจะแบบมาร์คหน้าแบบนี้ก็ได้ก็วางพิงหลังก็ได้และไอตัวนี้เขาก็จะแบบ support คอเราแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกที่จะสบายหลังแล้วก็สบายคอด้วยเพราะเหมือนนางออกแบบมาแล้วไงให้ผ่อนคลายแล้วก็จะทำให้รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไอ้เจ้าตัววางหลังนี่ครับมันก็มีพื้นที่ที่กว้างเนาะมันก็วางได้หลายอย่างอะวางหนังสือก็ได้วางแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นแบบวางแขนวางแก้วน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับมันกว้างพื้นที่กว้างมันเลยแบบใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเนาะย้ายง่ายครับออกแบบมาได้แข็งแรงแล้วก็นิ่มขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็เบานะครับย้ายไปไว้ตรงนู้นไว้ตรงนี้ได้อย่างสบายเลยมีหูหิ้วไว้ให้ย้ายตรงนี้ด้วยหยิบใช้งานสะดวกครับมาพูดกันในเรื่องของปลอกหมอนซะหน่อยผิวของปลอกหมอนเนี่ยครับเป็นสัมผัสที่เย็นนะครับระบายอากาศได้ดีแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวเหมาะสำหรับคนที่ระคายเคืองง่ายแล้วก็แพ้ง่ายพิงแล้วก็รู้สึกเย็นสบายครับรับประกันความพึงพอใจในเจ็ดวันทางแบรนด์เนี่ยเขารับประกันความพึงพอใจด้วยนะครับคือถ้าหากใช้ไปเนี่ยแล้วไม่พอใจภายในเจ็ดวันก็สามารถส่งคืนสินค้าแบบสมบูรณ์นะครับส่งคืนได้เลยความรู้สึกหลังใช้นะครับพอใช้หมอนตัวนี้เนี่ยก็ทำงานที่แบบเป็นนั่งๆทำงานได้ดีขึ้นที่ต้องโฟกัสเนาะอ่านหนังสือได้นานขึ้นคือมันอยู่ได้ยาวขึ้นคือตอนนั่งเนี่ยมันก็ไม่เมื่อยเนาะเอออ่ะอ่ะตอนคือตอนนั่งเนี่ยมันก็ไม่เมื่อยเนาะอ่ะแบบใช้ถ่ายคลิปได้เลยอ๋อดีดีดี <laughs> เห็นไหมกล้องเห็นไหมขอดูซิอ๋อกล้องไม่เห็นอ่ะไม่เห็นแต่ว่าอ่ะยกขึ้นมานิดนึงนี่ฟิวนี้ปึ้งอ่ะวางแขนโอ้แล้วก็วาง iPad ตรงนี้ ดีดีมากเลยจริงๆที่วาง iPad เนี่ยเพราะว่าให้มันเบาขึ้นหน้านะครับมีแสงไฟที่จะขึ้นหน้าแบบนี้ก็จะดีนะครับไม่เมื่อยนะครับเพราะว่าตอนใช้เนี่ยไม่เมื่อยนะครับเพราะว่ามีที่วางข้อสอบแบบนี้มันก็จะดีไงมันก็จะรู้สึกว่าอ่ะมีวางข้อสอบปุ๊บแล้วก็มือมาปุ๊บหยิบมือถือเล่นอะไรแบบนี้ซึ่งดีมากแบบชอบมากแล้วไอ้เจ้าที่วางหลังเนี่ยพอใช้ใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันจะลืมอะครับลืมในที่นี้หมายความว่าลืมความรู้สึกแรกที่ใช้มันไปแต่ว่าเนี่ยจำได้เพราะว่าจดเอาไว้เนาะความรู้สึกแรกที่แบบพอนั่งกิงไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ๋อเห็นด้วยปุ๊บแล้วก็เป็นโค้งแบบนี้ครับพอตัวตูดเราเนี่ยครับปุ๊บไปตรงนี้ตรงนี้มันก็จะไปอยู่ตรงร่องหลังเราพอดีมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออแบบเหมือนเขาออกแบบมาแล้วว่ามันจะเหมาะกับสรีระศาสตร์เราประมาณนี้แล้วมันทับ support หลังเราให้มันรู้สึกสบายเนาะและตัวหัวพิงตัวนี้ใช่ไหมครับพอมันวางเนี่ยจะสังเกตว่าพอเราพิงเข้าไปอ่ะไอตัวนี้มันก็จะสูงขึ้นมาอยู่ตรงคอเรานะครับพอเราแบบหงายหลังไปแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าเออมัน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 เขาคิดมาว่าเพื่อให้มันแบบ support เราได้ถึงขนาดนี้ก็คิดว่าแบบโอเคแบบมากมากมากเลยถ้าเป็นสไตล์แบบแบ่งปันเล่าเรื่องนิดนึงก็คือว่าผมมาเลื่อน TikTok ไปเนาะก็จะไปเจอเรื่องเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกแบบเยอะมากเลยที่มีคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาก็จะมาพูดเยอะแล้วก็แบบปรับท่าทางต่างๆตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับคือตื่นนอนไม่ให้แบบโค้งแบบนี้ตอนทำงานก็ให้นั่งหลังตรงแบบนี้เออไม่ไม่ให้งอเพราะว่าเดี๋ยวหมอนรองกระดูกเรามันจะคดงออะไรเงี้ยตอนก้มเก็บของอะไรแบบเนี้ยลองไปหาดูได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับแบบเออทำยังไงให้หม หมอนรองกระดูกเราแบบรักษาเอาไว้อย่างเงี้ยใน TikTok เขาก็จะมีแบบคุณหมอมาสรุปอยู่ว่าต้องทำท่าไหนอะไรยังไง ผมคิดว่าไอ้หมอนตัวนี้ครับมันก็แบบเป็นหนึ่งในนั้นที่จะทำ support เนาะช่วยทำให้เหมือนแบบกระดูกสันหลังเราอ่ะมันอยู่กับเราไปนานๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์เรามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบบยืนตรงตั้งแต่ต้นเนาะเราต้องแลกอะไรหลายๆอย่างในการยืนตรงมาเพราะว่าดีเอทเนาะเราอาจจะแบบใช้สี่มือเหมือนกอริลลาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเรายืนตรงขึ้นมาแล้วกระดูกสันหลังเรา มันตั้งตรงแบบนี้นะครับมันก็เกิดปัญหาตามมาแน่นอนทุกคนมนุษย์ทุกคนจะปวดหลังเพราะว่าบรรพบุรุษเราไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้น อันนี้ก็พัฒนาดีขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแบบนั้นจริงๆมันก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงด้วยการปรับกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนาะและก็ใช้ตัวช่วยดีๆเช่นหมอน SitWell จาก Chowa แบบนี้ช่องทางการสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้จากทางเว็บไซต์ของแบรนด์ Chowa ได้โดยตรงเลยหรือจะเป็น Shopee Facebook ของทางแบรนด์ก็ได้นะครับและก็ท้ายคลิปแบบนี้ถ้าคนฟังมาจบเนี่ยก็จะแจกโค้ดส่วนลดเลยนะครับตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี พี หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี พี หนึ่งศูนย์ นะครับลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับเฉพาะการสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ Chowa นะครับลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจที่ใต้ description นะครับหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมปักเอาไว้ให้วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับฝากแบรนด์ Chowa ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ